สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวเกี่ยวกับสโมสร Diamond Food มาฝากกันค่ะ อย่างที่เพื่อนๆทุกๆคนทราบดีนะคะว่าสโมสร Diamond Food ฤดูกาลนี้นะคะ ในเลกที่ 2 นี้เนี่ยก็เพิ่มกำลังแกร่งนะคะ โดยการเพิ่มนุศราต้อมคำเข้ามานะคะ เป็นตัวเซตทีมชาติไทยที่เป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ได้เข้ามาร่วมทีมนะคะในครั้งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเลก 2 นี้นะคะ ในนัดแรก นุศรานะคะก็สามารถพาทีม Diamond Food นะคะเก็บ 3 แต้มเต็มได้นะคะ จากการพบกันระหว่าง Diamond Food และนครนนท์ค่ะ และในแมตช์นี้นะคะ Diamond Food สามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-17 25-16 และ 25-20 ค่ะ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยเส้นทางการป้องกันแชมป์ของ Diamond Food ในสมัยที่ 2 เนี่ยนะคะ ก็สดใสเลยทีเดียวค่ะ บวกกับได้นุศราต้อมคำนะคะ กลับมาเซตให้กับทีมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ในการเล่นครั้งนี้นะคะ น้องนุกนิกที่เป็นมือเซตของ Diamond Food เนี่ย น้องนุกนิกเองก็บอกว่ารู้สึกอุ่นใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้พี่นุชนุศราต้อมคำเข้ามาช่วยเซต และก็เข้ามาช่วยทำการแข่งขันให้กับสโมสร Diamond Food ในครั้งนี้นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็สัญญาเลยว่าจะพยายามเก็บเกี่ยวแล้วก็เรียนรู้นะคะ จากพี่นุศราต้อมคำให้ได้มากที่สุดนะคะ ในเรื่องวิธีการเซตและก็การเล่น เพื่อที่สักวันหนึ่งนะคะ เธอจะได้ก้าวเข้าไปเป็นมือเซตนะคะ ระดับทีมชาติได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เธอเนี่ยได้เคยติดทีมชาติในชุดเยาวชนมาแล้วนะคะ เมื่อหลายปีก่อนนะคะ ซึ่งน้องนุกนิกเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าแฟนๆหลายๆคนนะคะ ก็คาดหวังไว้ว่านุกนิกเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งมือเซตนะคะ ที่ขึ้นมาเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ยังไงทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนุกนิกนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์บอลทุกๆทีมเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนักวอลเลย์บอลสาวไทยทุกคนด้วยค่ะ ไม่ว่าใครนะคะจะได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการแข่งขันระดับชาตินะคะ เราก็พร้อมที่จะ support แล้วก็พร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้าง แล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาของเราทุกคนอยู่แล้วค่ะ และเราต้องมาคอยลุ้นแล้วก็คอยติดตาม Diamond Food กันนะคะว่าในฤดูกาลนี้เนี่ย Diamond Food จะสามารถป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่ หลังจากที่ได้คว้าตัวนุศราต้อมคำมือเซตอันดับหนึ่งของโลกนะคะ เข้ามาอยู่ในทีมเป็นที่เรียบร้อย และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ ChanisnanCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการ Volley Crazy ได้ใหม่ ทางช่อง YouTube ของ ChanisnanCHANNEL สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ